ในยุคที่สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัว เยาวชนไทยคือความหวังสำคัญในการสร้างสังคมไร้ขยะ และนี่คือโครงงานคุณธรรม เค เอ็น ดับเบิลยู Zero Waste โรงเรียนสะอาดปราศจากขยะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Eco Unity โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย พวกเรารวมกลุ่มกันเพื่อจัดการปัญหาขยะ ปัญหาจะหนักแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ เย้
โรงเรียนของเราพบปัญหาการทิ้งขยะไม่ถูกที่ การคัดแยกไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดกลิ่น ขยะล้น และเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ทัศนียภาพไม่น่ามอง เราจึงร่วมกันจัดทำโครงงานเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ เรื่องรักสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม บวร บ้าน วัด โรงเรียน และองค์กรทุกภาคส่วน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ เริ่มจากการอบรมนักเรียนแกนนำ ให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะอย่างถูกวิธี โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบ เป้าหมายของเราคือสร้างโรงเรียนสะอาด ขยะลดลงอย่างเห็นผล นักเรียนมีวินัยในการทิ้งและสามารถคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี โดยมีกิจกรรมเด่น สิบเอ็ด กิจกรรม ดังนี้ค่ะ
กิจกรรมมือวิเศษ โดยนักเรียนเก็บขยะโดยรอบโรงเรียน เพื่อเป็นการคัดแยกขยะ และนำขยะไปจำหน่าย ผลผลิต นักเรียนเก็บขยะได้วันละประมาณ สามร้อย ชิ้นถึง ห้าร้อย ชิ้น ผลลัพธ์ ได้นำขยะเข้าสู่ระบบรีไซเคิลค่ะ
กิจกรรม ขยะสร้างบุญ โดยนำกล่องนม ยู เอช ที ไปบริจาคร่วมกิจกรรมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบ ผลผลิต นักเรียนนำกล่องนม ยู เอช ที ไปบริจาคเดือนละ หกร้อย กล่อง ผลลัพธ์ นักเรียนได้สร้างบุญ
กิจกรรมแก้วน้ำส่วนตัว นักเรียนแกนนำรณรงค์การใช้แก้วน้ำส่วนตัว ผลผลิตมีนักเรียนใช้แก้วน้ำส่วนตัว สองร้อย คน ผลลัพธ์ เราได้ลดขยะจากแก้วพลาสติกค่ะ
กิจกรรมขวดแลกของ โดยนักเรียนนำขวดน้ำมาแลกสิ่งของ ผลผลิต นักเรียนนำขวดน้ำมาแลกของสัปดาห์ละ สามร้อย ใบถึง หกร้อย ใบ ผลลัพธ์เกิดความตระหนักในการนำขยะมารีไซเคิลค่ะ
กิจกรรมปลูกป่าต้นน้ำ โดยนักเรียนแกนนำร่วมปลูกป่าต้นน้ำแก่งละว้า ผลผลิต นักเรียนปลูกต้นไม้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ต้น ผลลัพธ์ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
กิจกรรมสมุดมือสอง โดยนักเรียนนำสมุดที่ไม่ใช้แล้วนำมาตกแต่งและนำไปมอบให้น้องๆ ผลผลิต นักเรียนทำสมุดมือสองได้จำนวน สองร้อยยี่สิบ เล่ม ผลลัพธ์ เกิดความภาคภูมิใจที่ได้ทำความดีค่ะ
กิจกรรมตลาดนัดรีไซเคิล โดยจัดตลาดนัดให้นักเรียนนำสินค้ารีไซเคิลมาจำหน่าย ผลผลิต นักเรียนส่งสินค้าเข้าจำหน่ายจำนวน ห้าสิบ ชิ้น ผลลัพธ์ เมื่อทำชิ้นงานสำเร็จได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์
กิจกรรมทิ้งถูกที่ Save School Save World เราได้จัดทำคลิปวิดีโอเนื้อหาการทิ้งขยะให้ถูกที่ และการใช้แก้วน้ำส่วนตัว เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย ผลลัพธ์ ผู้เข้าชมคลิปวิดีโอจำนวน สามพัน คน ผลลัพธ์ เกิดความตระหนักในการทิ้งขยะให้ถูกที่
กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล โดยดำเนินการรับฝากขยะ ผลผลิต รับฝากขยะได้ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ผลลัพธ์ ฝึกการออม ได้ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
กิจกรรมถุงรักโลก โดยนักเรียนนำตะเกียบที่ใช้แล้วจากโรงอาหาร มาทำความสะอาดแล้วนำมาใช้ในการทำทุง ผลผลิต นำตะเกียบมาใช้ซ้ำในการทำทุงได้จำนวน สองพัน คู่ ผลลัพธ์ได้ช่วยลดขยะจากตะเกียบค่ะ
กิจกรรมน้อมใจถวายทุง โดยนักเรียนนำทุงไปถวายวัด ผลผลิต นำทุงถวายวัดได้สำเร็จจำนวน หนึ่งร้อย ผืน ผลลัพธ์ ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย
ทุกกิจกรรม ผลผลิต และผลลัพธ์ เป็นไปตามตัวชี้วัด บรรลุผลตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยในการทำงานได้น้อมนำหลักธรรม สังคหวัตถุสี่ สามัคคีธรรม และแนวพระราชดำริ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติ ผลการดำเนินงานตลอดปี พบว่าปริมาณขยะลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนสะอาด นักเรียนมีวินัยในการคัดแยกขยะ ผู้ปกครองและชุมชนมีความร่วมมือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยพลังของกลุ่มแกนนำ จากมือ ยี่สิบ มือ ขยายความร่วมมือออกเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งพัน มือ และทุกๆมือของนักเรียน รวมกับคณะผู้บริหาร บุคลากรโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย พร้อมใจกันทำความดี โดยโครงงาน เค เอ็น ดับเบิลยู Zero Waste ขอมุ่งมั่นสร้างสังคมปลอดขยะ รวมใจกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พ่อหลวงแม่หลวงของปวงชนชาวไทย และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของพวกเราทุกคน